สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่ผมเช่นกับคังปากน้ำนะครับ วันนี้ผมอัดคลิปชี้จุดจ่ายตังกับคังปากน้ำนะครับ เป็นไปไปอะไรไปไม่ได้นะครับ พูดไม่ชัดอีกแล้วนะครับ ไม่รู้เป็นไรครับช่วงนี้นะครับ นอกจากนี่เลยครับ เช่าจากลูกค้ามานะครับ พี่ท่านหนึ่งมานะครับ อันนี้เช่ามาหลายแสนเหมือนกันนะครับ หลวงปู่ทวดเตารีดใหญ่พิมพ์ A นะครับ เนื้อแดงนะครับ ก็จะท่านจะมีเนื้อเหลืองเนื้อแดง แต่ว่าโดยส่วนตัวผมก็ไม่ค่อยแยกเนื้อนะครับ แต่ว่าเอาสวยเป็นหลักก่อนแล้วกันนะครับ อย่างนี้สวยมากๆเลยนะครับ แล้วก็เดิมนะครับ หลวงปู่ทวดพิมพ์เตารีด A ก็จะเป็นพิมพ์หลังเตารีดนะครับ จะหลังจะเรียบอย่างนี้นะครับ แล้วก็นิยมนะครับ ผมทำคลิปไปค่อนข้างเยอะแล้วล่ะ แต่ว่าหลากหลายสภาพนะครับ วันนี้ก็มามาใหม่องค์นึงนะครับ ตอนแรกผมคิดว่าผมทำไปแล้วนะครับ องค์นี้ แต่ท้ายที่สุดแล้วผมไปไล่ดูวิดีโอผม คือผมยังไม่ได้ทำเลยนะครับ ซึ่งผมช่วงนี้ผมเบลอร์มากนะฮะ ตลกตัวเองเหมือนกันนะครับ มา เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ กับหลวงปู่ทวดเตารีดใหญ่ A นะครับ อันนี้เป็นพิมพ์บัวขีดด้วยนะครับ อุ้ยเขาต้องขออภัยนะครับ พอดีกล่องบาท <laughs> โทษทีครับนะครับ นะครับ อันนี้ อันนี้เป็นพิมพ์บัวขีดนะครับ ก็จะเป็นพิมพ์ที่ดีขึ้นมาหน่อยนะครับ แต่ว่าก็พวกพวกนี้วัดกันที่ความสวยนะครับ เห็นไหมจะมีเส้นบัวเนี่ย อันนี้ก็เป็นแยกอีกบล็อกหนึ่งแล้วกันว่าบล็อกของท่านก็จะมีพิมพ์บัวขีดขึ้นมาอย่างเงี้ยนะครับ บัวที่มีขีดเนี่ยคือบล็อกที่เขาบางคนก็บอกนิยมอะไรอย่างเงี้ยก็ว่ากันไป แต่ว่าโดยส่วนตัวผมดูที่สวยกับไม่สวยนะครับ เพราะว่าพวกนี้ส่งผลกันไม่ค่อยเยอะมากนะครับ แล้วก็นี้นะครับเป็นฟอร์มอย่างแรกฟอร์มท่านต้องเป็นตัว A อย่างนี้นะครับ นึกตัวใหญ่ A ภาษาอังกฤษดีๆด้วยกันนะครับ แล้วก็ สองอันดับแรกเลยนะครับ basic ของรุ่นนี้นะครับ เวลาผมไปเช่าก็จะยกขึ้นมาปุ๊บเนี่ยจะดูพิมพ์เป็นหลักก่อนเลยนะครับ บัวเบอร์นะครับนี่เห็นไหมบัวก็จะไม่ใช่เป็นเม็ดอะไรขนาดนั้นนะครับ จะมีปลายๆจะเป็นยงหยักบ้างอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ความตึงนะครับ แล้วก็ลักษณะของทรงหน้านะครับ ใบหน้าอย่างแรกที่ผมจะส่องคือใบหน้าเลยนะครับ เวลาผมไปเช่าเนี่ยอย่างองค์นี้เนี่ย นะครับ ครั้งแรกเลยก็ไปปุ๊บ เข้าไปปุ๊บก็ไปส่องนี่เลยครับ ใบหน้ายกขึ้นมาปุ๊บก็ส่องใบหน้าของท่านเลยนะครับ เห็นตาเห็นไหมตาท่านจะไม่ใช่ลึกอะไรขนาดนั้น แต่ว่ายังมีความลึกอยู่ แล้วตรงตาเนี่ยนะครับ ตรงพื้นในตาเนี่ยเห็นไหมจะมีว่าเป็นเส้นขึ้นคลื่น นะครับ เป็นเส้นเหมือนขึ้นคลื่นเลยนะครับ เป็นเส้นแบบ เป็นเส้นกระแสโลหะนะครับ อยู่ข้างในตาผม เคยพูดไปหลายครั้งแล้วนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็จะขอพูดซ้ำอีกหน่อย เพราะเป็นเอกลักษณ์ของท่านจริงๆนะครับ ในตาเห็นไหมครับ แล้วก็ด้านบนนะครับ จะมีเส้นหน้าผากพวกนี้นะครับ จะมีเส้นหน้าผาก นะครับ อย่างนี้เลย บางองค์สวย บางองค์ลื่นก็จะไม่มีเลยนะครับ อย่างนี้จะมีติดเส้นหน้าผากอยู่นะครับ แล้วก็จมูกนะครับ เห็นไหม จมูกจะตั้งเป็นโด่งขึ้นมา บางองค์ก็จะ เป็นเรียบลงไปนะครับ อย่างนี้ก็สวยดีนะครับ จมูกโด่งขึ้นมานะครับ เห็นไหม แล้วก็จะเห็นว่าตรงผนังเนี่ย ตรงรอบๆท่านเนี่ยก็จะมีเหมือนจะมีเป็นคลื่นๆนะครับ พวกนี้นะครับ เป็นกระแสโลหะนะครับ ตรงพื้นนะครับ ตรงในซอกพวกนี้นะครับ แล้วก็ตรงปากนะครับ อันนี้จะมีปากอย่างนี้นะครับ ปากตรงปากตรงหน้าท่านเนี่ยพิมพ์พิมพ์บัวขีดนะครับ ทรงท่านจะใหญ่ล่ำอย่างนี้นะครับ จะเป็นเอกลักษณ์เลยนะครับ นะครับ บางองค์ก็หน้าบางองค์จะเออเขาเรียกว่าหน้าเรียวๆก็มีนะครับ หน้าจะยาวๆออกมาอะไรเงี้ยนะครับ ก็มีนะครับ จะชะลุชะลุหน่อยก็มีนะครับผมนะครับ ถ้ามีหลายหลายแม่พิมพ์เหมือนกันนะครับ ในเตารีด A เนี่ยนะครับ ก็ต้องค่อยๆดูเอานะครับ นี่มีเสียงกระดิ่งด้วยนะครับ นี่นะครับ โอเค แล้วก็ ลุยกันต่อนะครับ นี่เลยนะครับ อันนี้ด้านข้างนี้ก็จะเห็นว่ามีหูนะครับ แล้วก็จะมีคราบเบ้าเข้าไปฝังอยู่ตรงนี้เลยนะครับ ตรงบริเวณตรงด้านข้างนี้นะครับ ก็จะมีดินเบ้าเข้าไปฝังอยู่ นะครับ นี่ เห็นไหมพวกนี้เนี่ยฝังเนี่ยไม่ใช่ฝังเนี่ยจะฝังลึกเข้าไปในเนื้อเป็นเหมือนเสมือนกับ อัน เดียวกับเนื้อเลยนะครับ คือเหมือนเนื้ออีกอันนึงเลยนะครับ พวกคราบเบ้าพวกเนี้ยนะครับ จะฝังลึกเข้าไปข้างในเลย ก็คือเหมือนอันเดียวกับเนื้อเลยนะครับ นี่ นี่ครับ จะฝังเข้าไปลึกข้างในกับเนื้อเลยนะครับ แล้วจะเห็นไหมจะมีคลื่นๆเห็นไหมครับ เนี่ย พวกรอยแหยะ เดี๋ยวผมชี้ให้ดู เดี๋ยวใช้ปากกาดีกว่า นะครับ นี่ พวกนี้จะมีคลื่นๆเห็นไหมครับ จะเป็นรอยแหยะกระแสโลหะพวกนี้นะครับ แล้วคราบเบ้าพวกนี้จะฝังเข้าไปนะครับ นี่ เห็นไหม นี่เห็นไหมจะมีรอยกระแสโลหะต่างๆนะครับ เห็นไหมจะมีคลื่นๆเห็นไหมตรงเปลือกผิวเห็นไหมแล้วจะมียาดำพวกนี้สีดำๆนี่คือยาดำนะครับ นี่แล้วดูดินเบ้านะครับ นี่พวกนี้ ดินเบ้าต่างๆนะครับ เห็นไหมแล้วมีเม็ดเดือดด้วยด้านข้างตรงนี้นะครับ ก็ไม่ได้มีทุกองค์นะครับ ก็ ว่ากันไปนะครับ เห็นไหมตรงนี้ตรงนี้จะเห็นว่าเนื้อรอยโลหะ รอยแหยะพวกนี้ก็เป็นธรรมชาตินะครับ เนี่ยรอยแหยะพวกนี้นะครับ รอยขึ้นคลื่นเนี่ยรอยยับรอยย่นต่างๆ แล้วก็รอยผนังที่เป็นผิวผิวของผนังนี่จะเป็นมะละมะละที่ผมบอกไปหลายรอบแล้วด้านข้างนะครับ ตรงบริเวณตรงด้านข้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เนาะแล้วผิวก็เป็นคลื่นๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ว่ากันไป นะครับ แล้วตรงสังคตินะครับ ต้องเป็นคมๆ เอางี้ดีกว่าต้องคมๆนะครับ พวกนี้จะเป็นแม่พิมพ์อย่างนี้นะครับ คมๆ แล้วก็เส้นสังคติที่นูนขึ้นมาตรงอันใหญ่นี้ก็จะลึกๆคมๆนะครับ นี่ตรงตรงจะเห็นว่าตลอดว่าตรง ตรงพื้นนะครับ ก็จะมีรอยเป็นคลื่นๆนะครับ เป็นรอยกระแสโลหะ นะครับ อย่างเช่นพื้นบริเวณตรงนี้เนี่ยก็จะเห็นว่าจะมีรอยเป็นคลื่นๆนะครับ เนี่ย แย่ๆเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เป็นรอยกระแสโลหะอะไรไหมเรื่องนี้มีคราบเบ้าเยอะหน่อยก็ ดูง่ายดีเขาจะมีหลุมบ้างอะไรเงี้ยเกิดจากการหล่อนะครับหล่อต่อท่อชนวนจากก้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเห็นไหมแล้วบัวเห็นไหมครับผิวผนังเนี่ยตึงคมชัดเจนหมดแล้วนี้มียาดำด้วยยาดำอยู่เยอะเต็มก็เลยอาจจะดูอันนี้แล้วก็มีเส้นรอยเห็นไหมพวกนี้คือธรรมชาตินะครับเส้นรอยพวกนี้รอยฉลากนะครับรอยเนื้อเกินพวกนี้นะครับเป็นธรรมชาติเลยนะครับเดี๋ยวให้ดูกัน นะครับเวลาเราส่องเนี่ยต้องดูรายละเอียดดีๆนะครับพระรุ่นนี้ก็มีเก๊ค่อนข้างเยอะแล้วดูมีเม็ดเดือดอะไรอย่างเงี้ยนะครับนี่เห็นไหม จริงๆแล้วพวกนี้ ตัวตัวของเส้นสังกติอะไรต่างๆเนี่ยคมชัดเจนหมดนะครับเส้นริ้วจีวรเนี่ยเห็นไหมคมมากนะครับ นี่พวกนี้อะไรชัดเจนหมดนะครับแล้วบัวเบอร์ นะครับแล้วด้านก้นนะครับเห็นไหมจะมีรอยฉลากต่างๆนะครับก็เป็นธรรมชาติของพระหล่อแล้วท่านต่อท่อชนวนจากก้นนะครับคือตรงกลางนี้เลยนะครับแล้วก็จะมีรอยไกล การเก็บตะไบเก็บนะครับเห็นไหม จะมีหลุมอยู่ตรงกลางเนี่ยบางทีก็เห็นบางทีก็ไม่เห็นติดบางทีก็จะไม่จะมีเห็นไหมตะไบเก็บอยู่นะครับแต่ว่าบางบางองค์ตะไบลึกๆก็จะไม่มีฐานนี้เนื้อเกินนี้ออกมาเลยนะครับอาจจะ แล้วแต่คนชอบบางคนบอกว่าถ้ามีฐานเนื้อเกินนี้อาจจะเต็มฟอร์มนะครับก็แล้วแต่คนชอบนะครับก็จะเห็นรอยตะไบ นะครับตรงนี้ก็จะเห็นรอยตะไบนะครับแต่ว่าตรงก้นนี่จะเห็นยาดำเต็มหน่อยนะครับแล้วก็มีคราบเบ้าเห็นไหม จะเป็นฝังเข้าไปเลยนะครับเข้าฝังเข้าไปในเนื้อเลยเห็นไหมจะมีหลุมอันนี้มีรอยตะไบเก็บนะครับด้านก้นนะครับแล้วอันนี้ อันนี้ด้านข้างก็จะมีรอยตะไบ พวกนี้ชัดเจน รอยตะไบนะครับนี่ นี่แล้วรอยเนี่ยรอยฉลากรอยเดือดรอย เขาเรียกว่ารอยฉลากพวกนี้รอยเนื้อเกินพวกนี้นะครับนี่ ชัดเจนโอเคเห็นไหม พวกนี้ชัดเจนมาก เห็นไหมครับแล้วรอยตะไบด้านข้างพวกนี้สำคัญนะครับรอยตะไบพวกนี้ต้องจำให้แม่นๆเลย นะครับเห็นไหมพวกนี้รอยตะไบพวกนี้ต้องจำให้แม่นของเก๊ทำยังไงก็ทำไม่เหมือนนะครับรอยตะไบนะครับพวกนี้สำคัญแล้วก็เห็นหลายๆคนเนี่ยครับชอบสังเกตบริเวณตรงด้านบนนะครับด้านล่างเห็นไหมจะผอมเห็นไหมด้านบนเนี่ยชอบหนาเหมือนหัวเรืออะไรต่างๆนะครับหลายคนก็เรียกเอาไปกันนะครับแต่ด้านบนชอบหนาแบบ ค่อยไล่ความหนาขึ้นไปด้านบนเนี่ยด้านบนสุดจะหนานะครับก็เป็นบ้างบางองค์บางองค์ไม่หนาไม่หนาบางคนบางองค์เสมอก็มีนะครับแล้วด้านหลังนะครับพลิกมาอีกข้างนึงดูก่อนนะครับก็จะมีเนื้อเกินเห็นไหมครับบางทีก็เป็นเอกลักษณ์เลยแล้วก็มีรอยตะไบพวกเนี้ยนะครับก็เป็นธรรมชาติของพระหล่อนะครับแล้วก็มีรอยการเจ็บตะไบและด้านหลังเนี่ยแทนน้ำหนึ่งเลยคือหลังที่มีรอยกระแสโลหะอันนี้จะเป็นแอ่งแอ่งแอ่นลงไปหน่อยนะครับแล้วก็เรื่องนี้จะมีเห็นไหมรอยต่อท่อชนวนจากก้นแล้วอันนี้ไม่มีแบบเหมือนเนื้อขึ้นมาแล้วก็แอ่นไหลโลหะไหลลงไปนะครับแล้วเห็นไหมอันนี้ผิวด้านในจะเป็นมะละมะละเห็นไหมครับ เนี่ยเกิดจากกระแสโลหะทั้งนั้นนะครับพวกนี้เข้าใจค่อนข้างง่ายนะครับแล้วก็เดี๋ยวดูรอยตะไบกันนะครับนี่ อันนี้แท้น้ำหนึ่งเลย นี่เห็นไหมครับนี่ นี่ครับ นี่เห็นไหมมะระมะระเห็นไหมมีดินเบ้าด้วยพวกนี้นะครับ เห็นไหมรอยต่อท่อชนจากก้นนี่ คือจะเป็นหลุมๆบ้างนะครับ พวกนี้นะครับเนี่ยพวกนี้จะเป็นหลุมๆบ้างนะครับเนี่ยจะผิวด้านในเนี่ยด้านในหลุมก็จะเป็นผิวมะระอย่างเงี้ยนะครับคล้ายๆอย่างเงี้ยกับพื้นที่ตรงนี้มีนะครับ สีดำๆเนี่ย นะครับ ผิวจะเป็นมะระมะระอย่างเงี้ยนะครับ เห็นไหมจะเป็น เดือดๆนะครับ ด้านในนะครับ ด้านในหลุมก็จะเป็นผิวเดียวกันอย่างเงี้ยพวกนี้นะครับพวกคับเบ้าอะไรต่างๆเข้าไปฝังด้วยนะครับ บางทีนะครับยาดำอะไรต่างๆนะครับ ก็ลองดูนะครับ ก็เป็นธรรมชาติอย่างนี้แล้วจำทรงพิมพ์ให้แม่นๆมีชัยไปกับครึ่งครับจำรอยตะไบให้ดีๆนะครับ แล้วก็ เนี่ยลักษณะหลังท่านจะมีหลายแบบแบบนี้ก็มีแบบตะไบเก็บแบบเรียบๆองค์นี้ไม่ค่อยตะไบเก็บ อย่างเงี้ยไม่ค่อยตะไบเก็บเยอะนะครับ ก็ทำให้มีเนื้ออย่างนี้โผล่ขึ้นมานะครับเนี่ยมีอะไรอย่างเงี้ยถ้าตะไบเรียบๆก็จะเรียบไปเลยแบบเรียบเป๊ะเลยก็มีนะครับตะไบแบบเหลือบางๆเลยก็มีนะครับอันนี้หนาตะไบหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ด้านข้างก็มีนิดๆหน่อยๆด้านข้างก็มีนะครับทำให้ฟอร์มท่านเต็มมาก อย่างนี้ด้านก้นก็มีนิดเดียวเองตะไบด้านล่างเนี่ยนะครับไม่ตะไบตรงนี้ด้วยนะครับตะไบด้านล่างเนี่ย นะครับ แบบว่า เต็มเปี่ยมมากนะครับ องค์นี้ก็แท้นับหนึ่งเลยนะครับ ก็เช่าจากลูกค้ามานะครับ เช่ามาก็หลักแสนหลายแสนนะครับ องค์นี้สวยนะครับ ก็กระโดดพระสวยของท่านเตารีดเอกระโดดถ้าไม่สวยก็จะมีเกณฑ์แสนกว่าบาทสองแสนบวกลบบ้างนะครับ ถ้าสวยขึ้นมาก็สองแสนบวกลบถ้าหย่อนแสนอยู่สวยๆแบบน่ารักน่ารักไม่ค่อยสวยสองแสนก็แสนกว่าบาทจนถึงสองแสน สองสามแสนสี่แสนห้าแสนนะครับ แล้วแต่ความสวยเลยนะครับ ต้องสวยๆถึงจะแพง ถ้าไม่สวยก็หย่อนลงไป ถ้าสวยๆนี่กระโดด บางทีขึ้นเป็นเท่าเลยก็มีนะครับ ก็วันนี้ผมคังปากน้ำขอลาไปกับเตารีดเอนะครับ ท่านใดที่มีพระหลวงปู่ทวดหรือพระอะไรต่างๆเนี่ยผมก็รับเช่าหมดนะครับ ส่งรูปมาทาง ไลน์ ไอ ดี ไลน์ เอส ไอ เค แล้วก็เลขเจ็ดเจ็ดตัวได้เลยนะครับ ฝากติดตามแฟนเพจร้านคังปากน้ำ KP ด้วยนะครับผมนะครับ แล้วก็รับเช่าแต่หลักร้อยยันหลักล้านนะครับ ว่าถ้าชอบคลิปนี้ถ้าคิดว่ามีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ช่องคังปากน้ำเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยครับ สวัสดีครับ